เน้นพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้า
วงกลมสีแดงๆ
เออ
อยู่กับแม่น้อยนะคะพี่น้องใครที่ติดตามตัวเลขตำลาวนะคะ
เนี่ย
นี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเลย
เป็น IFC โทร
ตัวอยู่
สายจนใหม่บ่
<laughs>
มาตามน้ำกันนะครับสำหรับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่24พุธที่24เนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นวันพุธที่24นะครับ ไปตามลาวก็ไม่น้อยน้ำกันนะครับ
มันมาหายไลฟ์สดเลยตัวนี้ ไลฟ์สดไม่ได้เลย
อ๋อเจอแล้วแม่เอาเจอแล้วบาทเนี่ย สถิติเก่านะครับผมว่าผมลืม มันหลีอยู่ <laughs> ให้เบิ่งชัดๆอีกรอบนึงนะครับ แต่เขาตัวเน้นนะครับเขาตัวเน้นของแม่น้อยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แม่น้อยวงกลมให้1661นะครับ มาตามต่อสำหรับ วันที่24นะครับ ไปตามเล่านัวๆก็ไม่น้อยนะครับรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้แม่น้อยเป็นคำนวณให้นะครับ
ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่น้องอย่าฝากเด้อขออนุญาตตั้งกล้อง แม่คุยกับ
อืม
FC ไปเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูตั้งกล้องรอค่ะ
จ้า จ้า
ทักทาย FC ก่อนแม่
เพิ่น <laughs> บางคนก็โทรมา
จ้า
วันพุธเอาใหม่เด้อแม่เออเด้
อ๋อ FC โทรมาบอกค่ะแม่
จ้าโทรมาอยู่
โอ้เพิ่นมาจังไดเนี่ยค่ะแม่
เพิ่นก็ อันบางคนเพิ่นก็ถูกอยู่10 บาท
ค่ะ ตำเล่าวนี่วันที่เท่าใดก็ฮะ ที่ฮอดนี่
วันที่24บ่
ยี่ อ๋อ24 เนาะจ้ะเนาะ
วิคือล่ม
เย็นดีบ่เป็นหยังดอกจ้ะ
วันพุธที่24กรกฎาคม2567นะครับจะแม่น้อยบรรยะคำนวณให้สดๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ แม่คำนวณไปเด้อแม่เด้อ
กับเพิ่นโทรมาว่าคือบ่เห็นว่าซั่นเอ้ย เพิ่นบ่ทันได้มาว่าซั่นดอก
คือบ่เห็นว่าติแม่
เขาไปเบิ่งในช่อง
จ้าเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นว่าบ่ทันเห็นเพิ่น สิมาอยู่ดอกแต่เก่าก็ช่วงบ่ายนั่นน่ะ
ค่ะ
บอกเขาเจ้า ก็แม่นมาอีหลี จังว่าถือกระตาม
เจ๊ตังไลฟ์สดกัน ได้ปะบุอ่ะไลฟ์ YouTube เพจไลฟ์บ่ได้
ได้อยู่ดอก
ค่ะพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะคะไลฟ์สดไอ้ทางเพจเจ๊ตังมีปัญหานะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เพจมีปัญหาก็จะเป็นเจ๊ตังคน ภูไทนะคะมันแบบว่าช่องก็โดนปิดไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากติดตามนะคะในช่อง สำรองของเจ๊ตังให้หน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
มา
เพราะว่า
มาอีก
FC โทรมาแล้วรับได้แม่
โทรมาอีกแล้ว
ครับ
ช่องโดนปิดเนาะ
ระหว่างแม่น้อยเพิ่นรับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับขนมไทยของแม่น้อยนะครับ
จ้ะ ฮัลโหลจ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อให้รวยๆให้มันๆงวดสิมานี่ก็ได้ จ้าเพิ่นโอนเงินมาให้
FC เพิ่นโอนค่าขนมค่านม
จ้า
ให้แม่น้อยนะครับ
ค่าน้ำชากาแฟ
น้ำชากาแฟ อ่ะขอให้พ้นบุญ
<laughs> จ้า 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 ใครอยู่สลาดเฮ็ดไว้ <laughs> เออ เนี่ย <laughs> จ้า จ้า <laughs> จ้า มาเด้อ จ้า พอได้ทุนได้ เดินหน้าไปอีก <laughs> อย่างนั้นพ่วงกำลัง เออ จ้า
ถ้าเบิ่งในช่อง YouTube เด้อบุญธรรมนำโชค
ถ้าเบิ่งในช่องเด้อ
<laughs> บุญธรรมนำโชค
มาแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะพี่น้อง
บุญธรรมนำโชคเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ยังไงฝากติดตามในช่องสำรองของแอดให้ด้วยนะคะเพราะว่าช่องจริงนะคะตอนนี้มันโดนปิดกั้นนะคะ
จ้า เดี๋ยวเฮ็ดแล้วกันเด้อ จ้า จ้าเออเพิ่นอยู่ยโสว่าซั่น
ไม่
อืม
สามารถสร้างรายได้ได้นะคะตอนนี้ฝากติดตามช่องสำรองให้แอดด้วยนะคะจะเป็นทางช่องแนวทางโชคลาภนะคะ
จ้า เดี๋ยวเด้อ จ้า เดี๋ยวแม่เฮ็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮ็ด
เจ๊ตังคนภูไทก็ ตอนนี้ก็ถูกปิดกั้นนะคะท่านผู้ชม เราง่ายๆคือช่องมันถูกปิดนะพี่น้องอะฝากติดตามช่องสำรองให้แน่เด้อพี่น้อง เพื่อได้ค่าน้ำโมกค่าน้ำมันนะคะท่านผู้ชมตอนนี้คือ ถูกปิดพี่น้องค่ะฝากติดตามช่องสำรองให้หน่อยนะคะ ใครไม่อยากพลาดนะคะ ใครโชคดีมีโชคลาภก็ ขอบคุณมากนะคะที่แบ่งปันน้ำใจให้กับแม่น้อยนะคะ
วันนี้แม่น้อยได้รับค่ากาแฟพร้อม
มานี่
FC มาจากทางไหนเนาะเก็บตังค์
ค่ะฝากก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะช่วยไปติดตามในช่องนี้ให้แอดหน่อยนะคะเพราะว่าแอดจะเอาตัวเลขแนวทางลงช่องนี้ไปก่อนนะคะตอนนี้ สองช่องทางนะคะก็คือโดนปิดนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่ามันยัง on air อยู่แต่ว่าช่องก็โดนปิดนะคะท่านผู้ชมเว้าเลขหลายเว้าง่ายซะพี่น้องคะมันถูกปิด บ่ได้แล้วค่าน้ำมันค่าน้ำชากาแฟแบบนี้ว่าสิเหมาร้านเจเล่ก็บ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่ะพี่น้องฝากติดตามให้แหน่เด้
จ้า
อ เพื่อได้ค่าน้ำมันรถเนี่ยนะคะ อุกอังเลยพี่น้องค่ะนะคะ แต่ก็ต้องต่อสู้ต่อไปเนาะย่าน FC พลาดนะคะเราก็เลยต้องเอาช่องใหม่ไว้ก่อนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เพิ่งทำนะคะ ยังไม่ได้ตังค์เด้อพี่น้องค่ะ ยังไม่ได้เงินจักบาทอยู่ จะได้ละพี่น้องเดี๋ยวเด้อเอาให้เบิ่งก่อน เพราะว่าให้ FC เขาไปติดตามในช่องนี้ ผู้ติดตามเยอะอยู่แต่ว่ามันยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แต่ว่ามันลงคลิปลงอะไรได้อยู่นะคะ ส่วนช่องที่มันพอได้ค่าน้ำชากาแฟค่าน้ำมันอ่ะ มันโดนปิดนะคะ ตอนนี้เนาะ แอดก็เลย ยุ่งๆนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ FC ดูก่อน อ่ะฝากเข้าไปติดตามช่องนี้หน่อยนะคะ อันนี้เป็นเพจจริงนะคะ ฝากไปติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามหน่อย เขาบ่ได้แซ่ตัวเลขจ้ะอ๋อเขาบ่ได้ให้แซ่ตัวเลข อ๋ออันนี้จะเป็นเพจนะคะท่านผู้ชมเพจนะคะ เจ๊ตังพารวยแล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ เดี๋ยวด้วยแม่ใจเย็นๆนะคะ อันนี้จะเป็นเพจนะคะท่านผู้ชม โอเค โอเคไปพี่น้อง โอเคไป เปลี่ยนใหม่ก่อน FC ยังจะได้เห็นแม่ชัดๆ เฮ็ดอันออนแอร์นี่ก็บ่แม่นว่าง่ายเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดบ่ได้เงินเลยตอนนี้
อืม
นะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ ก็มี FC ฝากมาให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวเอาเงินให้คุณแม่ก่อนนะคะ FC ฝากตังมาให้นะคะ อะไรล่ะ200 บาทนะคะท่านผู้ชม สวยเนาะ
ผู้เพิ่นกลับ
ผู้เพิ่นกลับ
อืม
ผู้เพิ่นกลับเพิ่นก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะแม่ อันนี้ค่ะ คุณแม่ อันนี้ของคุณ FC ฝากมาค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆให้รวยๆเด้อ
ค่ะ
งวดสิมาให้
คุณ ค่ะ
ถูกให้หลายๆเพิ่นรวยๆเอาเงินมาให้แม่ก็ได้ซื้อข้าวต้มขนมกิน
ค่ะ ค่ะ
งวดหน้าให้หลายกว่าเก่าเนาะแม่เนาะ
งวดสิมาให้ได้เป็นละล้านเด้อ
ยายกับแม่นเนาะเขาคุณสุงวดว่าซั่น
<laughs> เป็นจั่งใดเนาะ เด้อให้เพิ่นรวยๆเด้อ
สาธุ อ่ะมาติดตามกันต่อว่าจะได้เนาะคนงามอันนี้
หัก หักออกไป
ควร
ออกไป
อย่าตีมันแม่โจมันไปกับพ่ออย่าไปตีมัน
ไปลูกออกไปออกไปลุกแล้วลูกลุกออกไปเด้อคำเด้อ
อ่ะลูกก็อยากจะ ลุ้นด้วยว่าตัวไหนว่าซั่นชื่อว่าจะได้แม่
ไปลูกเด้อ ไปลูก หัก
ชื่อว่าอะไร
ซื้อหัก
บอกน้องฮัก
จ้าโอ้
เนาะเพิ่นก็ฮักสมซื่อเนาะเพิ่นก็อยากอยู่ไกลเนาะให้จะได้แล้ว
<laughs> ขึ้นมากวนจังได๋ล่ะ
นะคะ
ขึ้นมา
ถ้ามาตัวตรงคงได้เยอะจริงๆก็คือ FC เพิ่นต้องโอนเขาของแม่โดยตรงนะคะก็มี
จ้า
บางท่านนะคะที่เพิ่นเคยฝากเพิ่นก็ฝากนะคะ เพิ่นฝากก็ฝากได้อยู่พี่น้องแต่ว่าหลายๆก็ฝากถ้าหลายๆโอนเข้าบัญชีเราเด้อน้อยๆฝากให้อยู่ <laughs> ก็อยากถือหลายนะ
อือ
อ่ะต่อเลยค่ะแม่ FC รออยู่ เอาเลยติ
แม่น้อยเพิ่นจะคำนวณให้สดๆนะครับแม่น้อยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไปให้ ก่อนล่วงหน้า เพราะว่ารับสายเมื่อย
<laughs>
<laughs> FC โทรมาบอกขาดสายนะครับ อ่ะก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ได้ ร่วมทำบุญก็ไม่น้อยนะครับฝากค่าขนมค่ากาแฟให้แม่น้อยนะครับ200 บาท เป็น FC ของเกตตัง จักรู้บ่รู้ชื่อเพิ่นนะครับ
แม่น เพิ่นฝากให้เซียนรุ่นนำอยู่เดี๋ยวต้องเอาโอนให้เซียนรุ่นพร้อมเดี๋ยวสิโอนให้อยู่เด้อเซียน บ่ทันได้โอนให้อยู่ อ๋อ
เป็นแนวทางนะครับในวันพุธนะครับ ในวันพุธนะครับตำลาวก็ไม่น้อยนะครับ จะเป็นงวดที่3นะครับสถิตินะครับ2งวดติดมาแล้วนะครับ ให้แม่วงกลมให้นะครับ
เขาอยู่จอม5472เพราะว่ามันอยู่จอบ
โอ้อยู่จอมนี่บอกครับเป็น
54อยู่จอบมันสอบออกอยู่จอบ
แม่วงกลมให้นะครับเนี่ย54
จ้ะ
72
จ้า44ก็ให้เด้อเพราะว่าเอียงไป เอียงไปมันเป็นเป่า05 ก็ให้เพราะว่ามันกลับมา
ครับ มันสิกลับมาคือเก่าเนี่ย
เที่ยมันกลับมามันอยู่ในอันก็มี
ครับ
<laughs> อืม